สวัสดีครับพี่น้องพ่อกับช่องพ่อใหญ่หลอดคือเก่าครับพี่น้อง มื้อนี้พ่อใหญ่หลอด ผมก็มาแตหน้าพี่น้องก็เลยมาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่ง คลิปไป ปลาน้อยหนาปลาบักเขียบภาคอีสานเฮานะครับ มันก็ปลูกได้ สองสามปีแล้วพี่น้อง นี่ครับ นะครับ เป็นดอกแล้วพี่น้อง ต้นก็กำลังเป็นดอกกำลังอุดมสมบูรณ์ครับ นี่ดอกเล่าพี่น้อง กำลังงามครับ เบิ่งไปเรื่อยๆพี่น้อง นี่ครับ ดอกก็หลายพี่น้อง ฝนตกตกซุมือครับเดี๋ยวนี้ เขาน้ำท่วมผมไปปิ้งใส่ท่อปิ้งซุมือบ่บกจักเทื่อ มื้อนี้ก็ตั้งเข้ามาอีกแล้ว นี่ครับดอกครับ เป็นดอกแล้วพี่น้อง นี่ครับ เนื้อที่ก็บ่หลายหรอกพี่น้องปลูกบ่หลายครับ ปลูก ครับ เป็นดอกแล้วครับ เดี๋ยวช่วงเป็น หน่วยเป็นยังว่าพ่อเก็บไป ขายไปบวมผมสิถ่ายมาถ่ายเบิ่งพี่น้องเบิ่งอีกครับ นี่ครับเป็นหน่วยแล้วครับนี่ ออกลูกแล้วครับ เป็นตะดกอยู่พี่น้อง ซุ่มนี่จะเป็นชุดออกก้อนครับนี่ครับ นี่ครับ ซุ่มนี่ชุด ออกก้อนแบบเป็นดอกติดตามก้นมากก็มีครับนี่ รุ่นน้องก็มีอันนี้ซุ่ม รุ่นพี่ครับนี่ครับ นี่ครับ อันนี้รุ่นพี่พี่น้อง นี่เป็นดอกครับ ดกอยู่ครับหน่อยหน่อยพี่น้อง หน่อยหน่อยครับ นี่ครับ บอกลูกแล้วครับ ลูกชุดแรกเล่าครับพี่น้อง แต่ว่าดอกลก ซึ่งเป็นดอกครับครับ นะครับ นี่ครับพี่น้อง ครับลูกชุดแรกครับพี่ครับนี่ ออกลูกแล้วครับชุดแรกแล้วครับพี่น้อง ทางใต้กับ ปลูกดอกกระเจียวไว้ครับ พี่น้องนี่ กำลังติดครับดอกกระเจียวครับ ดอกกระเจียวป่านี่ครับบ่เป็นดอกกระเจียวเกษตรนี่ครับพี่น้อง ขุดมาตะโขก ครับ อันนี้เป็น อีหลอกอีง่อมภาคอีสานเขาครับ ก็มาปลูกเพื่อนครับ ปลูกใต้ป่าบักเขียบป่าน้อยหนาเขาครับพี่น้อง พ่อได้เก็บแจงกินครับนี่ ครับ ครับ นะครับ เป็นหน่วยพี่น้อง นี่ครับดอกกระเจียวก็ได้ครับ ผมมันเน็บไปพี่น้อง ให้พ่อได้เก็บกินครับคันบ่ปลูกก็บ่ได้กินนะพี่น้อง ต่อไปบ่มีกินแล้วครับ โคกนี่มั่งปลูกอ้อยปลูกมันเบิดครับบ่มีดอกโคกต่อไป ครับ ครับดอกกระเจียวพี่น้อง หน่วยดกอยู่ครับ ครับพี่น้อง นี่แหละครับพี่น้อง ปลูกวัวหลายแถวแล้วพี่น้อง หาแถวครับจักงานเนี่ยครับพี่น้องนี่ บัวหลายครับอังกัดรั้วบ้าน นี่นะครับ ทางนี้กับติดป้ายหญ้าครับบ่ปลูกบัวหลายพี่น้อง เป็นหน่วยอย่างนี้แหละครับนี่ จับเป็นดอกน้ำ ออกดอกออกผลน้ำมาเรื่อยๆครับ ผมก็เป็นหน่วยปีนี้พี่น้องปีกายบกกระดอครับ ครับต้นก็ยังน้อยอยู่เนาะพี่น้องเนาะปีกายเป็นอยู่แต่เราก็บ่จับปานใด เพราะว่าเราต้นน้อยอยู่เราก็บ่อยากเลี้ยงลูกหลายปานใดเนาะครับเนาะ เลี้ยงบ่ไหวก็เราก็ห่วงถิ่มครับ นะครับ เป็นดอกครับพี่น้องดอก ครับ นี่ครับเนื้อที่พี่น้อง ครับ เนื้อที่ว่าไรพี่น้อง จักงานเนี่ยครับนี่ครับ นะครับ นะครับเป็นหน่วย ครับผมแค่นี้เนาะครับพี่น้องเนาะมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพญาหลอดด้วยครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจพญาหลอดเฮ็ดคลิปใหม่ๆออกมาครับผม ครับผมแค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ